ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສຸຂຸສຸຄົນເດີ້ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອง Van play ພີ່ນ້ອງ ຕໍ່ຈາກມື້ວານນີ້ເນາະ ມື້ວານນີ້ແມ່ນເອົາຍອດຊໍ່ຟ້າຂຶ້ນ ແລ້ວມື້ນີ້ຫັ້ນເປັນມື້ຕັກບາດເດ້ ຕອນເຊົ້າເພິ່ນຕັກບາດ ບ່າວວັນກໍໄດ້ກຽມເຄື່ອງສະໜົມຕັກບາດແລ້ວ ມີນ້ຳ ນ້ຳຢາ ແລ້ວກໍເຂົ້າ ຂະໜົມຈະໄປຊື້ເອົາຢູ່ຮ້ານ ໄປ ໄປເລີຍ ນີ້ກໍສວຍແລ້ວ ຊື້ຂະໜົມຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ ຊື້ แอล ซี กับทิวลิ ลงมากระเบื่อ อยากให้งาน
มาอีกรูปหนึ่งอัน
บ่ค่อยอัดวิดีโอถ่ายวิดีโออยู่
อันอยู่
ฮอดวัดแล้วพี่น้อง ไม่ใส่ถ่ายของหลังให้เบิ่ง คนหลาย
เนี่ย ไอ้บี้ ยังไม่ได้
คนเต็มเลยเนี่ยศาลาเลย
บ่ได้แล้วสำหรับพ่อแล้ว
นี่บอลขึ้นไปอยู่ลุ่ม
คนเต็ม ยายภาษาหน่อย ตาตูบล่ะ
อันนี้
จะต้องมาสบายปะนะ
อ่าพ่อใหญ่สุภสิทธิ์ พรจันทร์เนาะเจริญพรไปบอลอ่านาพระพุทธรูปเบื้องลุ่มพุ่นแหละ
มันมีน้ำยา
แล้วก็ไต่เทียนไส้เด้อ
ไปแล้วขึ้นทีละ
ไต่เทียนไส้แล้วแล้วก็ลั่นของสามบาทเด้อ แม่ขาวแม่ขาวยับออกให้พอสุภสิทธิ์เด้อ
คนเต็มเลยพี่น้องเอ้ย สิไปนั่งอยู่ไสล่ะบัดนี้
ยับออกให้พอสุภสิทธิ์
ได้บ่นั่งแล้ว คนหลายอยู่ศาลาก็เต็มเลย
อิมินา สักกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยา มะ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
อืม
ธัมมังนัมสสามิ
เดี๋ยว ตัดภาพไปตอนใส่บาตรเลย
อิ มินาสัก
เพิ่นเริ่มใส่แล้ว
เอาสำหรับลูกหลาน ผู้ที่ รักษาบาทเด้อ อาศัย เหือแห้งอีกเด้อลูกเด้อใช่แหละเขา อ่า ไปสถิตไปแล้วก็ไผอีกเขาละท้องหลงท้องล่าหลายผู้หลายคนนั่นแหละเนาะ ไปเอากระสอบเฮาหันอันนี้ลูกไว้ ไปซอยกันไปใส่ทะเลทะโกดิ
ตัวเฮาทำว่าซั่น คันยังให้คนกวดเองย่ำเฮ็ดจังไดอีแม่
ไปใส่บาตร
เพิ่นว่าให้ตั้งอยู่ได้ศีลห้า
ไปหาเล่นคิวไป
นะแม่เนาะ
เอาสำหรับใส่บาตรนี่เบิดละบ่เนาะพี่น้องทั้งเทิงเฮานะทั้งหอแจกเนาะทั้งเฒ่าทั้งแก่ใส่เบิดละบ่บาตรนี่เนาะถ้าว่าใส่เบิดแล้วเพิ่นสิกู้เนาะเออคันเบิดแล้วสิกู้เนาะเอาไปเก้นเพิ่นซะ
ก็ได้ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วพี่น้องแล้วเอาเขาไปอันนั้นเขียนให้ทางเจ้าแม่ธรณีแล้วก็พระประจำวันเกิดเดี๋ยวสิพาเบิ่งบอนเพิ่นสิอันนั้นหดสงพระจักหน่อยหลังจากการน้ำแล้วแต่ว่าตอนไปอันนี้ก่อนไปหยาดน้ำก่อนไปรับพรแล้วล่ะพี่น้องตอนนี้มีแต่สิท่าหดสงอันนั้นยาคู่เพิ่นเด้ วันเพิ่นหดสงแล้วไปถ่ายตอนเพิ่นหดสงอันนั้นพระเลยไปตอนนี้กาเกียมเพิ่นสิหดหดหน้ากว่าละบ่เพิ่น
ฮดฮด
หดสงหดพระสงฆ์ซื่อ
อันบ้านท่าพ่อบอกเคยเห็นกะหักพ่อบอกเคยพ่อกะหัก
เพิ่น กาเกียมสถานที่บัด
ใจดีใจงาม
ว่างนั้นเพิ่นสิแห่
ดังหอดระยะ
เพิ่นสิแห่ผู้อันนั้นสิแห่พระเอามาส่งหั่นเด้
ลำไปเรื่อยๆเออ
งานนี้มีหนาวพระไปไปแห่ไปแห่น้ำเข้าบัดนี้ พ่อเฒ่า นี่แหละแม่นผู้ที่ว่าเฮาสิหดสงน่ะแม่นสององค์นี่พระสององค์น้องซองหน่อยก็น้องก็ซองได้โอ้มีภาพมาอีกวัดวัดบ้านเฮาถึงสิเป็นบ้านน้อยเนาะถึงสิเป็นวัดน้อยเป็นบ้านน้อยแต่ว่ายามเฮ็ดบุญนี่ก็คนก็บ่น้อยเลยคนจากทั่วสารทิศหั่นมาเดี๋ยวไปหาเอาเพิ่นอ่ะเก็บเพิ่นหาแก่นำกันยิ้มงามเลยมิวเดี๋ยวสิถ่ายถ่ายลง YouTube สอง <laughs> อาฮะมาเก็บปัญหาแก้วเอาต้องไปเด้อมาเก็บเลยเดี๋ยวพี่น้องยื่นเอาก็ได้ตัวนี้เดี๋ยวมาลุ้นเวลาจังไปลุ้นเลขเหมือนกันเออผมบ่อยู่บ่ย้อนแน่เนาะเออเออเออ เพิ่นสิเกี่ยมเขาไปหดสงพระแล้วตอนนี้
แม่ต้องมาอยู่แอลออนให้ได้แม่เออดีใจดีใจขน่อยเป็นประเพณีลาวเฮาว่าซั่น
นี่ เพิ่นเกี่ยมเขาบ่อนเฮาหด บ่อนอันนั้นน่ะ
เออ
บ่วันพอน้ำก้อนใส่น้ำเมื่อกี้
ดีใจขน่อย เออเป็นบุญเป็นกุศลน้ำกันฮะละเออ แม่มาที่เป็นข่อยมันได้เป็นแหงอยู่ <laughs> จับผักๆได้กันหน่อย
เด็กเพิ่นเกี่ยม มาถึงพระสงฆ์เพิ่นก็เข้ามาอยู่นี่ เพิ่นตอนนี้เพิ่นกำลังกาเกี่ยม อันนั้นสิหดสงพระอยู่เด้อ
สามสามเลย
เดี๋ยวป้าเพิ่นอันนี้เนาะ ถวายหยังเรียบร้อยก่อน ตอนนี้เพิ่นเริ่มได้หดสงพระ
เจ้าหากันเว้นเนาะ โอ้จะว่าว่าตามบ้านต้นนี้ เออ ตัวเต่าโลกนั่นหางใส่กูแจ้เลย
เบื้องในนี่แม่นให้อันนั้นพระสงฆ์เพิ่น ให้พระสงฆ์เพิ่นโหด เบื้องใน
ไต่เทียนเด้อไต่เทียนนะ
เดี๋ยวไปเบื้องเบื้องนอกเลยเนาะ นี่เบื้องนอกนี่แม่นอันนั้นพ่อแม่ประชาชนในบ้านเพิ่นเป็นคนโหดเพิ่นสิถอกน้ำใส่ทางหลังนี่ ถอกให้น้ำมันไหลลงไปตามเลย ต้นหนากนี่เลย ก็น้ำ น้ำโตบ่ว่านเอาน้ำก่อนใส่หั่นล่ะ โอ้คนหลายๆเดี๋ยวไปยืนอยู่นอกก่อน นี่ไง เขาไปหดนะเพิ่นก่อน เดี๋ยวเศร้าครับ
เออขอโมทนาบุญกุศลลำ
กอกใส่ก็
พ่อแม่พี่น้องออกต้นญาติโยมโมทุกคนทุกท่านเด้อว่าจะเป็นทางบ้านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็ดีเป็นบ้านตาโตบ่หรือว่าบ้านน้องกระซ่องบ่หรือว่าบ้านพ่อแม่พี่น้องออกต้นญาติโยมเนาะอยู่บ้านใกล้ชิดใกล้เคียง
สององค์เลยเฮาเลยต้องหดสองบาท
ที่
อ่ะนะ
เสียสละเวลาเนาะอันมีคุณค่ามาร่วมงานบุญงานกุศล
เฮาถอกสนิทแล้ว น้ำมันสไลด์ไปใส่ให้พระเพิ่นแหละเด้พระ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้หรือว่ามื้อนี้เนาะก็ขอให้โยมพ่อโยมแม่ทุกคนทุกท่านเด้อให้อยู่ดีมีแรงเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวังเด้อเด้อ
เหลื่อมตาแล้วพี่น้องมันแดด
อันว่าเพื่อนเป็นหยังเป็นดีมีเงินทองเงินไหลนอง
เฮาหดเรียบร้อยแล้วมีแต่จักหน่อยเฮาจัง
ทองไหลมาโชคมาก็ได้งดงามเด้อเดินทางด้วยความสวัสดีใจน้ำพีน้ำน้องที่ไก่ทักไกล
ขึ้นเมื่อ น้ำนั้นแม่นกูบ้าเพิ่นรถออกมาเนาะ
เห็นเวลาหน่อยกาของเฮามีใจสัทธาเลื่อมใส
เอ้ย
ได้เฮ็ดไป ว่าพี่น้องปองป้ายมาร่วมกาแสนดีใจเนาะ
เปียกคักบัดนี้
ดังนั้นกา ทั้ง ของเฮากับบ่มีหยัง
ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นพิธีแล้วพี่น้อง มีแต่บ่วันก็สิขึ้นเมื่อล่ะ ได้น้ำได้น้ำหดทรงกันตุกหนึ่งสาวไปหด สาวเมื่อหดหัวควายหัวงวน ตามความเชื่อเพิ่นก็ว่า ให้ควายงัวน่ะค้ำคูณแล้วก็ถ้าว่าเอาหูบใส่หัวคนก็ให้คนน่ะอยู่ดีมีแฮงหั้นน่ะประมาณ มีแต่ว่าบ่าววันก็สิขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้อง จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เด้อ แล้วพบกันในคลิปต่อไป บ๊ายบาย